กล้าชั่วกล้ากบฏก็ต้องกล้าติดคุก พวกมึงกล้าชั่วกล้ากบฏก็ต้องกล้าติดคุกตอนนี้เจตนาจะพูดถึงพวกที่ทำชั่วทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจข้าราชการทุกรูปแบบที่ฉ้อราษฎร์บังหลวง ที่กำลังล้างบางกันตอนนี้และรวมถึงกบฏมุสลิมที่กล้าก่อกบฏถ้ากล้าทำชั่วกล้าฉ้อราษฎร์บังหลวงกล้าขายชาติขายแผ่นดินกล้าก่อกบฏก็ต้องกล้าติดคุก เหมือนกันครับต้องกล้า เมื่อกล้าคิดชั่วทำชั่ว กล้าคิดก่อกบฏก็ต้องกล้าติดคุก ยุคนี้กำลังเกิดการล้างบางอย่างหนักหนาสาหัสสากรรจ์ครับทุกท่านล้างกันอย่างหนักผมไม่ต้องดูโพยละตั้งแต่ชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องทุนจีนสีเทา ตำรวจเน่าเหม็นคละคลุ้งตำรวจพยายามที่จะไม่ตั้งข้อหาฟอกเงิน เพื่อที่จะนำไปสู่ให้ตู้ห่าวสู้คดีแล้วหลุด ชูวิทย์ไม่ยอมไปลากเอาอัยการเข้ามารับคดีเมื่ออัยการนั่นหมายความว่าต้องเป็นคดีระหว่างประเทศก็อยู่ในมือของอัยการ แล้วลากไปสู่คดีฟอกเงินซึ่งดิ้นไม่หลุด อัยการรับ ดี เอส ไอ รับ ตำรวจเสียหน้า เสียหาย แต่ไม่นานหลังจากนั้น ดี เอส ไอ ก็เน่าตามมาครับทุกท่าน หลังจากที่จับได้ว่าชุดทำงานของ ดี เอส ไอ อย่างน้อยห้าคนไปตบทรัพย์ จีนสีเทา เอาเงินมาสิบเอ็ดล้านแล้วก็พัวพันไปสู่ อธิบดี ดี เอส ไอ คนปัจจุบันเน่ากันไปทั้งขโยงครับ ดี เอส ไอ นี่คือการล้างบางตำรวจอย่างเดียวไม่พอครับนั่น ดี เอส ไอ เน่าแล้วตำรวจเน่าแล้วสน.ห้วยขวางทุกวันนี้ยังบานไม่หุบครับ ไถนักท่องเที่ยวจีนไต้หวัน จากบุหรี่ไฟฟ้า ย้ายผู้กำกับโรงพักขังตำรวจที่ไปตั้งด่านวันนั้นชูวิทย์ไปลากเอาเพื่อนของดาราไต้หวันมาจากสิงคโปร์ออกมาแฉสุดท้าย ตำรวจบางคนก็ยอมรับว่ามีการไถจริง เน่าครับแล้วทำให้รู้ว่านครบาลมีการตั้งด่าน แต่ละเดือนเนี่ยส่งเงินให้กับนครบาลทุกโรงพักนะครับสามร้อยยี่สิบสี่ล้าน ผลจากคดีของตรง ห้วยขวางกระเทือนไปทั้งบชน กระเทือนไปจนถึงกรมศุลกากรครับในการที่มีคนออกมาเปิดโปงว่ามีการลักลอบนำบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาเป็นล็อตล็อตล็อตละประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ชิ้น โดยที่ประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายห้ามนำเข้า ไม่มีกฎหมายรองรับและก็ห้ามนำเข้าแต่ก็ยังนำเข้าได้โดยใช้ด่านศุลกากร ฟอกเข้ามาจ่ายเงินกันผู้ที่นำเข้าก็ออกมาสารภาพเน่าไปจนถึงศุลกากรครับทุกท่าน เห็นไหมครับตำรวจท่องเที่ยวก็ไม่เบาครับ ไปรับนักท่องเที่ยวจีนถึง สนามบินถึงเครื่องบินขับรถนำขบวนไปจนถึงพัทยาออกมาแฉกันเน่าเหม็นกันไปตามๆกันนี่ครับขบวนการล้างบางครับ อธิบดีกรมอุทยานโดนจับได้ครับ คาห้องพักพร้อมเงินสดๆห้าล้าน ที่ลูกน้องส่งสวยเก็บสวยทุกเดือนวันนี้ถูกเด้งเรียบร้อยครับกรมอุทยาน เป็นไงครับ น่าสะพรึงกลัวไหมครับ ยังไม่พอครับผอ.โรงเรียนบางชันครับ บางชัน รับสวยจากผู้ปกครองโดนจับได้คาห้องเหมือนกับอธิบดีกรมอุทยานเปี้ยครับผอ.โรงเรียน รับสวย เป็นไงครับผู้ว่าชัชชาติลงดาบเลย เห็นไหมครับขบวนการล้างบาง ล้างกันอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูครับทุกท่าน